3 2 1 สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ 4.2 ค่ะ เรื่องความน่าจะเป็นนะคะ ในหัวข้อที่ผ่านมาที่เราได้เรียนกันนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของโอกาสของเหตุการณ์ใช่ไหมคะ ว่าถ้ามีเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรบ้าง ซึ่งจะได้เรียนไปมีทั้งหมด 3 แบบก็คืออะไรคะ แบบแรกก็คือเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แบบที่ 2 อาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ แบบที่ 3 ก็คือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งโอกาสของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมีมากน้อยไม่เท่ากัน เราเรียกจำนวนนั้นว่าความน่าจะเป็นค่ะ ซึ่งความน่าจะเป็นนะคะทำให้เราเนี่ย สามารถตัดสินใจในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นในการซื้อสลากกินแบ่งนะคะ โอกาสที่จะถูกหวยรางวัลที่1เนี่ยมันก็คือ1ในล้านได้เงินรางวัลประมาณ 6 ล้านบาทใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าเราซื้อหวยเนี่ยเราจะโอกาสถูกของเราคือ1ในล้านเนี่ยเรายังจะอยากซื้อหวยอยู่ไหม ก็ อยากซื้อเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะเงินรางวัลมันเยอะ <laughs> โอกาสถูกเนี่ย1ในล้านนักเรียนก็ต้องเอามาใช้ในการชั่งใจตัดสินใจดูว่าหวยที่เราซื้อ80บาทหรือ100บาทบางที่เนี่ย โอกาสเนี่ยที่จะถูกเนี่ย1ในล้านเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน เราจะมีโอกาสได้เป็น1ในล้านไหมที่จะได้เงินรางวัลเรามาดูค่ะ การทดลองสุ่มทำได้ยังไงบ้าง เรามาลองพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ สถานการณ์ที่1 โยนเหรียญ1บาท1เหรียญ1ครั้ง เหรียญบาทที่หงายขึ้นนะคะ จะเกิดเป็นอะไรได้บ้างคะนักเรียน ก็เกิดเป็นออกอะไรคะ ออกหัวแล้วก็ออกก้อย เกิดได้แค่2กรณี ออกอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ออกได้แค่2กรณีก็คือหัวหรือก้อย มาดูสถานการณ์ที่2ค่ะ ทดลองสุ่มหยิบลูกแก้ว1ลูกจากภาชนะที่ใส่ลูกแก้วสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีเหลือง ถ้าเราหยิบลูกแก้วออกมา1ลูกเนี่ย โอกาสที่เราจะหยิบลูกแก้วเนี่ยได้สีอื่นนอกจากสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองมีไหมคะ ไม่มี ถ้าเราหยิบมาแค่ลูกเดียว เราก็จะได้ลูกบอลที่มันมีอยู่ในอะไรคะ มีอยู่ในภาชนะ ก็คือได้แค่สีแดง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเหลืองค่ะ มาดูสถานการณ์ที่3นะคะ ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง หน้าลูกเต๋าที่หงายขึ้นก็จะเป็นเลข 1 2 3 4 5 6 มีโอกาสที่จะเป็นแต้ม7ไหม ไม่มี เพราะลูกเต๋ามีทั้งหมดกี่หน้าคะนักเรียน 6 หน้าค่ะ ก็คือหน้า1 หน้า2 หน้าแต้ม3 หน้าแต้ม4 หน้าแต้ม5 แล้วก็หน้าแต้ม6 นั่นเอง ซึ่งเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต้มของลูกเต๋านะคะ เลขที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย หน้าตรงข้ามกันของลูกเต๋าอ่ะ จะต้องอะไรคะ จะต้องรวม กัน ได้ เท่ากับ 7 เสมอ เพราะฉะนั้นเลขที่อยู่ตรงข้ามกับ 6 ก็จะเป็นเลขอะไรคะ เลขที่อยู่ตรงข้ามกับ 6 ก็จะเป็นเลข 1 เลขที่อยู่ตรงข้ามกับ 5 ก็จะเป็นแต้มเลข 2 เลขที่อยู่ตรงข้ามกับ 3 ก็จะเป็นแต้มเลข 4 เพราะว่าเขาต้องรวมกันแล้วได้ 7 เสมอค่ะ เวลาเราทำข้อสอบหรือทำอะไรนะคะ ถ้าเขาบอกว่าขึ้นแต้ม 6 แล้วเขาถามถึงแต้มตรงข้ามของ 6 นักเรียนก็จะตอบได้เลยว่าต้องเป็นแต้มอะไรคะ แต้ม 1 นั่นเอง จำไว้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวที่ครูยกตัวอย่างมา 3 สถานการณ์เมื่อกี้ เราไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้แน่นอนว่าอะไรคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการกระทำของเราจะเกิดเป็นอะไร แต่เราสามารถบอกอะไรได้คะ บอกได้ว่าผลลัพธ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง โอกาสที่จะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน เราเรียกการกระทำในลักษณะนี้ว่าการทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มหากไม่ใช่การนับที่เป็นระบบแล้ว อาจทำให้หาผลลัพธ์ได้ไม่ครบถ้วน วิธีการที่จะช่วยในการแจกแจง หรือหาผลลัพธ์ทั้งหมดเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะใช้การเขียนแผนภาพหรือการวาดตารางนั่นเองค่ะ ก็คือเหตุการณ์ของเรานะคะ ถ้าเราสุ่มหยิบเพียงแค่จำนวนชิ้นน้อยๆเนี่ย เราก็จะสามารถอาจจะหาได้ครบถ้วนใช่ไหม แต่ในเมื่อเหตุการณ์ของเรามีความซับซ้อน จำนวนที่เราสุ่มมีมากขึ้น ถ้าเราไม่ใช้การแจกแจงหรือว่าการนับที่เป็นระบบเนี่ย ทำให้เรานับพลาด แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราอาจจะนับได้ไม่ครบค่ะ อย่างเช่นเรามีเสื้อ2ตัว มีกางเกงในเหตุการณ์เนี้ย มีเสื้ออยู่2ตัว มีกางเกง3ตัว จะสลับกันใส่ได้กี่แบบ เขาใช้วิธีการวาดแผนภาพ หรือการโยนเหรียญค่ะ โยนครั้งที่1กับโยนครั้งที่2 แต้มที่ออกมีหัวกับก้อยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้บ้าง อะไรแบบนี้ แบบนี้เขาใช้ตาราง เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีการ วาดแผนภาพแล้วก็ทำตารางกันค่ะ อันแบบแรกก็คือแผนภาพต้นไม้ เรียกว่า tree diagram นะคะ สถานการณ์ก็คือโยนเหรียญบาท 1 เหรียญ 2 ครั้ง โดยกำหนด h แทนผลลัพธ์ที่ออกหัว t แทนผลลัพธ์ที่ออกก้อยค่ะ เราโยนเหรียญอะไรคะ 1 บาท 1 เหรียญใช่ไหม แล้วก็ 2 ครั้ง h แทนผลลัพธ์ที่ออกหัว t แทนผลลัพธ์ที่ออกก้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดเลยค่ะว่าเป็นครั้งที่อะไรก่อนเลย โยนครั้งที่ 1 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรได้บ้างคะ มีหัวกับ ก้อย แล้วโยนครั้งที่2ล่ะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีอะไรได้บ้าง ถ้าครั้งที่1ออกหัว ครั้งที่2โอกาสที่ออกก็จะมีทั้งหัวแล้วก็ก้อย และถ้าครั้งที่1ออกก้อย ครั้งที่2ผลลัพธ์ที่จะออกก็มีทั้งหัวและก้อย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์คะ มีทั้งหมด 4 เหตุการณ์ เวลานักเรียนนับเหตุการณ์นะคะ ให้หนูนับจากเนี่ย จากบรรทัดที่มันอยู่ในครั้งสุดท้ายนะคะลูก เราก็จะบอกเลยว่า ดังนั้น อยู่ๆผิวก็สว่าง <laughs> ไปโดนโคมไฟ ดังนั้นผลลัพธ์ทั้งหมด ที่เกิดขึ้น จากการทดลองสุ่ม คืออะไรบ้างคะ หนูก็ดูไล่มานะคะ อันดับแรกแถวแรกก่อนเลย ดูเรียงมา ตามลูกศรที่เขาชี้มา ก็คืออะไรลูก H H อันที่2 หนูก็ดูเรียงมาบรรทัดที่2 ก็คืออะไรคะ H T อันที่3 หนูก็ดูไล่มาอะไรคะ T H แล้วก็อะไรลูก T T ก็จะได้แล้ว 4 เหตุการณ์ ก็แค่นี้แผนภาพต้นไม้ หรือเราอาจจะใช้อะไรคะ ตารางในการหาผลลัพธ์ก็ได้ หนูก็ต้องวาดอะไรคะ วาดตารางค่ะ ขีดตารางมาเลย ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ให้อะไรคะ แบ่งมาเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกก็คือ H เป็นหัว T เป็นก้อย เราออกโยนเหรียญยังไงบ้างคะ โยนเหรียญครั้งที่1กับครั้งที่2ใช่ไหม 1 เหรียญ 2 ครั้ง อันนี้ก็จะแบ่งแบบนี้ ให้แนวนี้เป็นครั้งที่1 ให้แนวนี้เป็นครั้งที่2 โอกาสของแต่ละครั้งออกได้2แบบก็คืออะไรคะ แค่หัวกับก้อยใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งแบบนี้ อันครั้งที่1ก่อน อันแรกออกหัว อันที่2ออกก้อย แล้วพออันที่2ก็ออกหัว แล้วก็ออกก้อย แล้วหนูก็ดูตาราง ดูเนี่ย มันตรงกัน หนูก็เอามาเขียนเลยค่ะ H H แล้วอันนี้ตรงกัน หนูก็เอามาเขียนเอาครั้งที่1ขึ้นก่อน T H แล้วอันไหนต่อคะ แล้วก็ H T แล้วก็ดูต่อครั้งที่1 ครั้งที่2 ก็คืออะไรคะ T T เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 4 ผลลัพธ์เหมือนกันก็คืออะไรคะ หนูก็จะเอามาเขียนเลยว่า ดังนั้น ผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือ ย่อๆหน่อย ผลลัพธ์ทั้งหมด ที่เกิดจากการทดลองสุ่ม คืออะไรบ้างคะ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ H H แล้วก็อะไร H T แล้วก็ T H แล้วก็ T T แบบนี้เป็นการวาดตารางนะคะ แบบเมื่อกี้เป็นการใช้แผนภาพ เรามาดูสถานการณ์แบบที่2 แต่ว่าวิธีการทำเป็นแบบที่3 ถ้าเป็นแบบนี้หนูจะทำยังไงคะ อ่านโจทย์เลยนะลูก สุ่มหยิบลูกบอล2ลูกใช้คำว่าอะไร พร้อมกัน เมื่อกี้สถานการณ์ที่1ไม่มีคำว่าพร้อมกัน ก็คือเขาโยนเหรียญครั้งที่1แล้วก็โยนครั้งที่2 แต่นี้เขาหยิบพร้อมกัน หมายความว่าถ้ามีบอลอยู่ในกล่อง ถ้ามีบอลอยู่ในภาชนะอยู่กี่ลูกก็ตาม เขาจะเอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา2ลูก หยิบขึ้นมาให้ได้2ลูกเลย สุ่มหยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกันจากกล่องใบหนึ่ง มีลูกบอลสีอะไรบ้าง สีม่วง1ลูก สีส้ม1ลูก และสีเขียว1ลูก จงหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจาก การสุ่มหยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกันดังนี้ หนูก็จะเขียนเลยค่ะ ลูกบอลมีกี่ลูกคะ มีลูกบอลสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเขียว สุ่มหยิบ2ลูกพร้อมกัน เพราะงั้นเราจะใช้วิธีการจับคู่ค่ะ กรณีแรกก็คือได้สีม่วงกับสีส้ม แล้วก็โยงกรณีต่อไปอาจจะได้สีอะไรคะ ม่วงกับเขียว ม่วงไล่ครบยัง ครบแล้ว เรามาไล่ตัวที่2ก็คือส้ม ส้มต้องไล่กลับไปหาม่วงไหม ไม่ เพราะอะไร ถ้าส้มไล่กลับไปหาม่วง เกิดอะไรคะ ซ้ำกัน เพราะถ้ากรณีที่เราหยิบพร้อมกัน เขาจะไม่รับลำดับในการหยิบ ก็คือหยิบขึ้นมา ไม่ว่าจะหยิบได้ม่วงส้มหรือส้มม่วง ก็คือได้เหมือนกัน เขานับว่าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นส้มเนี่ยจะไม่โยงกลับไปหาม่วงแล้ว แล้วจะโยงอะไรแทนคะ โยงส้มไปหาเขียวค่ะ แล้วส้มได้โยงกลับไปหาใครอีกไหม ไม่ แล้วก็มาดูลูกที่3เขียว เขียวต้องโยงไปหาใครไหมคะ โยงไปหาม่วงไหม ก็ซ้ำ โยงหาส้มก็ซ้ำ เพราะฉะนั้นหนูจะนับเส้นได้กี่เส้น 3 เส้น แสดงว่าได้กี่กรณีคะ 3 กรณี 3 แบบ 3 แบบก็คือแบบแรกก็คืออะไรคะ แบบม่วง ส้ม แล้วก็แบบอะไรคะ ม่วง เขียว แล้วก็แบบส้มเขียวนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นในกรณีที่เราหยิบพร้อมกันนะคะ มาดูสถานการณ์ที่3 สุ่มหยิบบัตร2ใบ ใบที่1หยิบจากกล่องใบที่1และใบที่2หยิบจากกล่องใบที่2โดยที่กล่องใบที่1มีบัตร AB อย่างละ1ใบ และกล่องใบที่2มีบัตร1 2 3อย่างละ1ใบ จงหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการสุ่มหยิบบัตร2ใบ อันนี้เขาหยิบพร้อมกันไหม ไม่ เขาหยิบต่างคนต่างหยิบ เพราะฉะนั้นทำไงคะ เราจะหยิบจากกล่องใบไหนก่อน หยิบจากกล่องใบที่1 หนูก็เขียนเป็นแผนภาพต้นไม้ก็ได้ง่ายดี ใบที่ 1 โอกาสที่จะหยิบได้ให้เขียนเป็นแนวตั้งลงมา มีอะไรบ้างคะ มีอักษร A กับอักษร B ต่อมามาหยิบใบที่ 2 โอกาสที่จะหยิบได้มีอักษรอะไรบ้างคะ ถ้าหยิบใบที่ 1 ได้ A ใบที่ 2 หนูก็ยังหยิบได้อะไร จำนวนบัตรที่อยู่ในกล่องมันมีอะไรบ้าง 1 2 3 มันก็จะยังหยิบได้ทั้งอะไรคะ ทั้ง 1 2 3 เลย เพราะว่าบัตรมันยังอยู่ในกล่องคนที่ 2 ครบไหม ครบ หนูก็จะยังหยิบได้ทั้ง 1 2 3 เลย ลากเส้นเชื่อมมา แล้วถ้าหนูหยิบจากกล่องใบที่ 1 ได้ B ใบที่ 2 หนูจะหยิบได้อะไรบ้าง ก็ยังหยิบได้ทั้ง 1 2 3 เลยนั่นเอง เพราะว่าใบที่ 2 บัตรยังอยู่ครบไหมคะ ครบค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมีทั้งหมดกี่แบบ ให้หนูมานับบรรทัดอันนี้ มีกี่เส้น 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 แบบ หนูก็จะบอกเลยว่า ผลลัพธ์ ที่เกิด ขึ้น จากการ ทดลอง สุ่ม มี ทั้งหมด 6 รูปแบบ คืออะไรบ้างคะ หนูก็จะเอามาเขียนเลยค่ะว่าอะไรคะ A กับ 1 แล้วก็ A กับ 2 แล้วก็ A กับ 3 B กับ 1 B กับ 2 แล้วก็ B กับ 3 นั่นเอง มีทั้งหมด 6 เหตุการณ์นะคะครบยัง 1 2 3 4 5 6 โอเค ครบแล้ว มาดูข้อต่อไป สถานการณ์ที่ 4 ค่ะมาดูสถานการณ์ที่ 4 มีอะไรบ้าง ในการสุ่มหยิบลูกบอล 2 ลูกจากถุงที่บรรจุลูกบอลอยู่ทั้งหมด 3 ลูก ซึ่งมีสีเขียว สีแดง และสีฟ้า เมื่อจำแนกตามลักษณะการหยิบได้ดังนี้ โอเค ครูลบอันนี้ออกก่อน หยิบพร้อมกันใหม่เลย เรามาดูนะคะ เขาทำเป็นแผนภาพให้เราแล้ว ลักษณะการหยิบคืออันนี้ อันนี้ อันนี้ เขาบอกว่าให้เราเขียนแผนภาพ แล้วก็เขียนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์แรกก็คืออะไรคะ ลักษณะการหยิบอันแรก หยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกัน ก็คือหยิบขึ้นมาทีเดียว2ลูกเลยจาก3ลูก หยิบลูกบอลทีละลูกโดยไม่ใส่คืน ก็คือหยิบสมมติได้ลูกแรกขึ้นมาแล้ว เราก็หยิบลูกที่2ต่อ โดยที่ไม่ใส่ลูกแรกคืน แล้วข้อที่3ก็คือหยิบบอลทีละลูกแล้วก็ใส่คืน แบบนี้ แบบที่3ก็คือหยิบได้ลูกแรกสีอะไร ใส่คืนไป แล้วก็หยิบใหม่ขึ้นมาอีกสีหนึ่ง โอเคไหมคะ เรามาลองหยิบแบบแรกเลย แผนภาพหยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกัน มีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกคะ3ลูก เขียวแดงฟ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูก็มาเขียนเลยค่ะว่าอะไร เขียวแดงฟ้า ขอใช้ตัวย่อนะคะ หยิบพร้อมกันให้ใช้วิธีการจับคู่ค่ะนักเรียน จับคู่เลยอันดับแรกอาจจะหยิบได้เขียวกับแดงแล้วก็โยงสีเขียวไปหาสีฟ้า พอตัวแรกจับคู่ครบแล้วเรามาดูตัวที่2หยิบพร้อมกันเราไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงลำดับในการหยิบ เพราะฉะนั้นแดงไปเขียวเราต้องนับไหมคะ แดงไปเขียวเนี่ยไม่ต้องนับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเขียวมาแดง เพราะฉะนั้นเราจะโยงแดงไปหาอะไรได้เลยลูก แดงไปฟ้าก็จะครบ แดงโยงหาใครได้อีกไหม ไม่ได้แล้วต่อไปมาดูลูกที่3ฟ้าโยงหาใครได้บ้าง โยงไปหาเขียวก็คืออะไรคะ ซ้ำใช่ไหมคะ โยงไปหาแดงก็คือซ้ำ เพราะฉะนั้นมีกี่เส้นคะ 1 2 3 มีกี่กรณีลูก 3 กรณี ก็คืออะไรคะ เขียวแดง แล้วก็เขียวฟ้า แล้วก็แดงฟ้า ซึ่งตัวอักษรสลับกันเหมือนกันไหม ความหมายเหมือนกันนั่นเอง มาดูกรณีที่2ค่ะ หยิบทีละลูกโดยไม่ใส่คืน แบบนี้ให้หนูทำยังไงคะ ให้หนูเขียนตั้งขึ้นมาเลยว่า เขียว แดง ฟ้า อันนี้ก็ขอใช้แนวตั้งนะคะ เพราะว่ามันแบบต้องแจงเยอะขึ้น ถ้าหยิบลูกแรก อันนี้หยิบลูกที่1 ลูกที่1 หยิบได้สีเขียว เพราะฉะนั้นลูกที่2โอกาสที่จะหยิบได้สีเขียวซ้ำมีไหม ไม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอลเนี่ยบรรจุลูกบอลแค่3ลูก เขียวแดงฟ้าอย่างละลูก เพราะฉะนั้นถ้าลูกหยิบลูกแรกได้สีเขียว ลูกที่2ลูกก็จะได้สีอะไรคะ แดงกับฟ้าแค่2สี ถูกต้องไหม แล้วพอมาถ้าหยิบลูกแรกได้สีแดง ลูกที่2นักเรียนก็จะหยิบสีอะไรคะ โอกาสได้สีแดงอีกรอบไหม ไม่แล้ว ก็จะหยิบได้แค่สีเขียวกับสีฟ้า ต่อมาลูกที่3บอลเป็นหยิบลูกแรกได้บอลเป็นลูกสีฟ้า โอกาสลูกที่2ที่เราจะหยิบได้ก็คืออะไรคะ สีเขียวกับสีแดง มีโอกาสซ้ำสีฟ้าไหม ไม่มี เพราะว่าสีฟ้าเราหยิบได้แล้วในลูกแรก เพราะเราทำไงคะ กรณีนี้ เราไม่ได้ใส่ลูกบอลคืน เพราะงั้นหยิบลูกแรกได้สีอะไร ลูกที่2หนูก็จะไม่ได้สีนั้นแล้ว เพราะว่ามันโดนหยิบออกไปแล้ว ก็จะเป็นสีลูกบอลที่ยังเหลืออยู่ในถุงบรรจุบอลนั่นเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นจะมีกี่เหตุการณ์ หนูก็มาดูเส้น 1 2 3 4 5 6 6 เส้นก็มีกี่เหตุการณ์คะ ทั้งหมด 6 เหตุการณ์นั่นเอง คืออะไรบ้างลูก เขียวแดง แล้วก็เขียวฟ้า แล้วก็แดงเขียว แล้วก็แดงฟ้า แล้วก็ฟ้าเขียว แล้วก็ฟ้าแดง ครูใช้ตัวย่อหนูต้องรู้นะ <laughs> ขี้เกียจเขียนเหนื่อย อ่ะ มาดูในแบบกรณีที่3บ้าง หยิบลูกบอลทีละลูกแล้วใส่คืน แสดงว่าหยิบลูกที่1ขึ้นมา ลูกที่1ได้สีอะไร ใส่กลับไปในถุง จดไว้แล้วใส่กลับไปในถุง แล้วก็หยิบลูกที่2ใหม่ ดังนั้นมีโอกาสได้ลูกซ้ำไหมคะ ถ้าหยิบลูกแรกได้สีแดง ลูกที่2มีโอกาสได้สีแดงอีกรอบไหม มีโอกาส เพราะอะไร เพราะเราใส่บอลคืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้หนูก็เขียนเลย เขียว แดง ฟ้า ถ้าลูกแรกได้สีเขียว อันนี้ลูกที่1 หยิบครั้งที่1 เพราะฉะนั้นลูกที่2 ถ้าลูกแรกได้สีเขียว ลูกที่2 มีโอกาสได้สีเขียวอีกรอบไหม มี หนูก็จะเขียนเลยว่าได้อะไร เขียว มีโอกาสได้ลูกแดงไหม มี แล้วก็มีโอกาสได้ลูกฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าหยิบแล้วใส่คืนเนี่ย โอกาสที่จะหยิบลูกที่2เนี่ย ก็เป็นได้ทั้ง3กรณีของแต่ละลูกเลยค่ะ ก็คือเขียวแดงฟ้า ถ้าหยิบลูกแรกได้สีแดง โอกาสหยิบลูกที่2 มีโอกาสได้สีเขียวไหม มี มีโอกาสได้สีแดงไหม ก็มี แล้วก็มีโอกาสได้สีอะไรด้วย ฟ้าด้วยเหมือนกัน เพราะว่าลูกบอลมันยังครบ ใส่คืนเข้าไป ก็เลยยังมีครบ3ลูกนะคะ ลูกสีฟ้าก็มีโอกาสหยิบได้ทั้งเขียวแดงฟ้า อันนี้ครูเขียนไม่ตรงเพราะที่ไม่พอ ความจริงนักเรียนควรจะเขียนอันเนี้ยให้มันตรงนะลูก ครูเว้นไว้น้อยไปหน่อย เพราะฉะนั้นดูเส้นเลยค่ะ มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ กี่เหตุการณ์คะ 9 เหตุการณ์นั่นเอง ได้แก่อะไรบ้าง เราก็จะเอามาเขียนเลยค่ะ ก็คืออะไรคะ เขียวเขียว แล้วก็เขียวแดง แล้วก็เขียวฟ้า แล้วก็แดงเขียว แล้วก็แดงแดง แล้วก็แดงฟ้า แล้วก็ฟ้าเขียว แล้วก็ฟ้าแดง แล้วก็ฟ้าฟ้าค่ะ อ่ะ ครบแล้วทั้ง9เหตุการณ์ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เขาสรุปว่าจากการทดลองสุ่มหยิบลูกบอลทั้ง3ลักษณะข้างต้นจะพบว่าอะไรบ้าง การหยิบลูกบอล2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่มีอันดับ หมายความว่าการเขียนผลลัพธ์ที่ได้จากการหยิบเป็นสีเขียวกับแดง หรือสีแดงกับเขียว ให้ถือว่าเป็นผลลัพธ์เดียวกันนั่นเองค่ะ ถ้าหยิบพร้อมกันไม่มีอันดับถือเป็นผลลัพธ์เดียวกันสลับที่กันได้ โอเคไหม แต่การหยิบลูกบอล2ลูกโดยการหยิบทีละลูกไม่ได้หยิบพร้อมกันแล้ว โดยไม่ใส่คืน และการหยิบทีละลูกโดยใส่คืนก่อนจะหยิบลูกที่2 จะต้องมีการพิจารณาอันดับในการหยิบด้วย ดังนั้นการเขียนตรงนี้ต้องเป็นขอไข่ ผลลัพธ์ที่มีอันดับของการกระทำเราจะใช้อะไรเขียนคะ คู่อันดับแทนเหมือนเมื่อกี้ที่ครูใส่วงเล็บแบบนี้เห็นไหมคะ เช่นเขียวแดงและแดงเขียวเป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่อะไรกันลูก ที่ แตกต่างกัน โอเคไหมคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ ให้นักเรียนจดตามครูตั้งแต่สไลด์แรก ก็คือเริ่ม 4.2 มาจนถึงเนี่ยครูวาดตารางแล้วก็สรุปตรงเนี้ยให้จดตามครูทั้งหมดเลย แล้วก็ให้ส่งใน Google Classroom เหมือนเดิม สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ส่งงานด้วยนะคะ